ซุปร้อนๆสักถ้วยไหมคะ ซุปแบบดั้งเดิมอุดมไปด้วยผัก สมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพและมีรสอร่อย แต่ก็มีข้อด้อยคือเราต้องเสียเวลาหั่น สับและเคี่ยวอยู่นานกว่าจะได้กิน แต่นี่อาจช่วยอธิบายได้ว่าทำไมซุปสำเร็จรูปที่วางจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้จึงได้รับความนิยมอย่างมาก ส่วนผสมหลายอย่างในซุปสำเร็จรูปถูกขนมาในรถบรรทุกและเชื่อหรือไม่ว่ารถคันนี้มีน้ำตาลอยู่เต็มรถเลยทีเดียวซุปหลายชนิดมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยเพราะน้ำตาลช่วยให้ซุปมีรสชาติที่ดีขึ้น คนงานกลุ่มนี้กำลังคัดส่วนผสมสำคัญอีกอย่างหนึ่งของซุปนั่นคือต้นหอมแห้ง หอมที่ใบจะถูกคัดทิ้งส่วนที่เหลือจะเก็บไว้ผสมกับอย่างอื่น และนี่คือที่ที่ทำให้เกิดลูกชิ้นเนื้อวัวที่ใช้มาจากหลายส่วนตั้งแต่สะโพกไปจนถึงคอแต่จุดหมายแรกของเนื้อพวกนี้ก็คือเครื่องบด เนื้อที่บดละเอียดแล้วจะถูกเทลงเครื่องผสมอุตสาหกรรมจากนั้นก็จะเติมส่วนผสมสำคัญอื่นๆเช่นผงไข่ขาวเกล็ดขนมปังและเครื่องเทศลงไป เมื่อผสมเข้ากันมันก็พร้อมที่จะกลายร่างเป็นลูกชิ้นแล้ว ส่วนผสมทั้งหมดจะไหลผ่านกระบอกขนาดใหญ่ลงสู่เครื่องทำลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกเล็กๆที่เกิดใต้เครื่องจะถูกโรยด้วยแป้งและเขย่าเพื่อไม่ให้ติดกัน จากนั้นตะแกรงใส่ลูกชิ้นหลายร้อยอันจะถูกนำไปเข้าเตาอบขนาดใหญ่และใช้เวลาอยู่ในนั้นประมาณสองชั่วโมง เมื่อเตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วก็ได้เวลาผสมให้เป็นไปตามสูตรซุปชนิดต่างๆ หอมแห้งถูกเติมลงไป รถเข็นส่วนผสมจะมีชุดตาชั่งขนาดใหญ่ติดอยู่เพื่อช่วยให้คนงานชั่งส่วนผสมทุกอย่างได้ถูกต้องตามสูตร นอกจากผักแห้งแล้วก็ยังใส่เครื่องปรุงรสเช่นปาปริก้าเกลือและผงกระเทียมลงไปด้วย แต่ยังมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้รสชาติจัดจ้านขึ้นนั่นก็คือไขมัน ไขมันเป็นของเหลวแต่ไขมันที่จะใส่ลงไปในซุปต้องถูกทำให้แข็งซะก่อนโดยการแช่แข็งที่อุณหภูมิลบสิบสี่องศา วิธีนี้จะทำให้เราหั่นและบดเป็นผงได้ถ้าพ่อครัวเทไขมันเหลวลงไปในถังเลยไขมันก็จะกระจายตัวไม่ทั่ว ส่วนผสมทั้งหมดจะถูกส่งไปยังเครื่องปั่นขนาดใหญ่เพื่อคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน การผลิตซุปสำเร็จรูปเป็นอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ของอังกฤษ บริษัทผลิตซุปขนาดใหญ่ในอังกฤษมีอยู่ประมาณสิบบริษัทและอุตสาหกรรมนี้ทำรายได้มากกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ต่อปี เมื่อการแข่งขันเข้มข้นผู้ผลิตซุปรายใหญ่จึงต้องจ้างนักทดสอบรสชาติมาช่วยให้ธุรกิจที่ทำกำไรเดินหน้าไปได้ด้วยดี ผลที่ได้จากนักทดสอบจะเป็นตัวชี้ว่าซุปรสใหม่รสใดจะดีพอที่จะนำออกวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้า กลับไปที่สายการผลิตกันต่อตอนนี้ซุปพร้อมที่จะบรรจุลงซองแล้วแต่ลูกชิ้นล่ะ เครื่องจักรตัวนี้กำลังจัดการกับลูกชิ้นอยู่ ลูกชิ้นจะถูกเทลงไปในกรวยซึ่งจะจ่ายลูกชิ้นไปในปริมาณที่กำหนดลงไปในซองแต่ละซองกรวยเหล่านี้จะชั่งน้ำหนักลูกชิ้นก่อนเมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วก็จะปล่อยลูกชิ้นลงไปผสมกับซุปผงและเส้นที่อยู่ข้างใต้ เครื่องจักรตัวสุดท้ายในส่วนผลิตจะปิดปากถุงด้วยเครื่องรีดร้อน และตอนนี้เราก็ได้ซุปสำเร็จรูปแล้ว ซุปแต่ละถุงจะถูกบรรจุลงกล่องที่มีซุปรสเดียวกันและกล่องเหล่านี้ก็จะถูกขนจากโรงผลิตไปเก็บไว้ในโกดัง ซุปที่วางจำหน่ายในท้องตลาดมีหลายรสตั้งแต่ซุปไก่ไปจนถึงซุปอิตาเลียนคนงานจึงต้องตรวจให้แน่ใจว่าซุปที่อยู่ในกล่องเป็นรสเดียวกันทั้งหมด บริษัทผลิตซุปแห่งหนึ่งอ้างว่าซุปสำเร็จรูปชื่อดังของบริษัทขายได้ถึงปีละ สองร้อยห้าสิบ ล้านซอง และนี่คือกระบวนการผลิตที่เข้มข้นซึ่งทำให้ลูกค้าหันมาทำซุปร้อนๆจากซุปสำเร็จรูป